จะมีตัว loader ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มี 2 ไฟล์ให้เลือกก็จะมีเช็คกับ VMP อย่างนี้นะครับ อันดับแรกต้องกดคำว่าเช็คก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาก่อน เป็นการเช็คว่าเครื่องคุณพร้อมที่จะใช้โปรหรือเปล่านะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แปลว่าโอเคหมดนะครับ พร้อมใช้งานตัวนี้ได้ ถ้าเราขึ้นอย่างนี้ก็แปลปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้ามีการให้แบบดาวน์โหลดตัวนู้นตัวนี้ก็ดาวน์โหลดตามที่ผมบอกไปนะครับ มันจะขึ้นให้เอง ทีนี้เราเปิดได้ใช่ไหมเราก็เปิดได้เลย มันจะขึ้นอย่างนี้มันให้กดคลิกไปเลย พอเรากรอกรหัสแล้วมันขึ้นหน้าต่างอย่างนี้แปลว่าเราใช้งานได้แล้วนะครับ ให้เราเปิดตัว Overwatch 2 ได้เลยนะครับ พอมันเข้าตัวเกมมาแล้วเมนูโปรจะเปิดอยู่ด้านซ้ายมือบนนะครับ กดตัว insert เพื่อเปิดปิดเมนูนะครับ ตัวเมนูโปรจะมี 2 ฟังก์ชันให้ใช้งานนะครับ มีตัว ESP ก็คือตัวมองทะลุนะครับ แล้วก็ตัว IM ก็คือจะเป็นตัว triggerbot ของตัว ESP ก็จะมี 2 ช่องนะครับ มี Switch Team แล้วก็ตัวบล็อกนะครับ เนี่ยเห็นปะมันจะไปล็อกฝั่งพวกเดียวกันอย่างเงี้ย ให้เรากด Switch Team นะครับ ให้มันเปลี่ยนมาเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนตัวบล็อกก็หมายความว่าตัวเปิดฟังก์ชันมองทะลุนี่แหละ ถ้าเราปิดใช้งานก็จะมีบล็อกเกิดขึ้นแล้วนะครับ จะมีปุ่มคีย์ลัดด้วยเป็น F2 F3 ครับในการกด สมมติถ้ามันไปล็อกฝั่งเราอยู่ใช่ไหมเรากด F2 ขึ้นมา มันก็จะเปลี่ยนมาล็อกฝั่งตรงข้ามทันทีนะครับ แล้วถ้ากด F3 ก็จะเป็นการเปิดปิดได้เลยเป็นคีย์ลัดนะครับในการเปิดปิด ส่วนของ IM ก็จะมี1ฟังก์ชันนะให้เราเปิดใช้งานได้เลย แล้วมันก็จะมีการตั้งค่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวเลือกปุ่มล็อกนะครับเป็น Always Active ก็คือมันจะเปิดใช้งานอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นพอเมาส์ไปโดนตัวผู้เล่นนะ มันก็ยิงเองเลย ผมแนะนำก็จะตั้งเป็นตัวนี้นะครับ ตัว x2 หรือ x1 ก็ได้นะ มันก็คือปุ่มซ้ายมือข้างๆเมาส์ครับ ผมแนะนำเป็นตัว x2 นะครับ ลองตั้งดูก็ได้เอาที่เราถนัดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นความไวในการยิงขั้นต่อไปนะครับ ส่วนเช่นผมตั้งเป็น2วิอย่างนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเรากดปุ่มเมาส์ x2 ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตัวผู้เล่น นัดต่อไปจะช้ามากประมาณ 2 วิ ถ้าเราตั้งก็แนะนำเป็น 0.1 นะครับ มันจะยิงทันทีเลยเนี่ยมันจะยิงรัวๆเลย พอเมาส์ไปโดน พอเราตั้งเป็น 0.1 ไง ทีนี้ target ก็จะมีหัว มีตัว แล้วก็มีทั้งหมด แนะนำก็ตั้งเป็นทั้งหมดนั่นแหละ แบบว่ายิงตัวก็ได้ ยิงหัวก็ได้ แต่เราเติมกระสุนกัน พอเมาส์ไปชี้หัวก็ยิงหัวใช่ไหมพอเมาส์ไปชี้ตัวมันก็ยิงที่ตัวนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าอยากเอาแค่หัวก็ได้นะครับ ตั้งเป็นหัวอย่างนี้ แล้วก็เล็งที่หัวได้เลย พอเราเล็งที่ตัวมันก็จะมียิงให้นะ ฟังก์ชันต่อมาจะโชว์รัศมีในการยิงนะครับ ให้เราเปิดใช้งานก็ได้นะ หรือไม่เปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับสไลด์ตรงนี้ได้เลย ผมแนะนำว่าเป็น 25นี่แหละ มันจะมีวงกลมอยู่กลางเมาส์เห็นไหมครับนะมันจะเป็นรัศมีในการยิงนะ ต่อมาก็เป็น aim confidence นะครับ ก็คือความมั่นใจในการยิงของมันนะ ถ้าเราตั้งสูงมากๆอย่างเงี้ย มันก็จะยิงช้ามาก เพราะมันต้องแบบแม่นจริงๆอ่ะถึงจะยิงเนี่ยต้องโดนที่ตัวมันจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเราตั้ง confidence น้อยมาก มันก็จะยิงแบบว่ามั่วซั่วครับ แบบว่าไง ยังไม่ถึงตัวก็จะยิงไว้ก่อนอ่ะ แต่ตอนนี้เป็นพวกบอทไงมันเลยแบบว่าโดนทุกนัดเลย ต้องเล่นกับผู้เล่นจริงๆอ่ะแล้วค่อยปรับเป็นของเราเองนะ ที่ผมแนะนำก็ตั้ง 60 ถึง 70 นั่นแหละกำลังดี สัก 65 ได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปเล่นจริงๆเลยดีกว่า
เธออาจลืมไปว่าเธอมีความหมายกับใครใครสักคนหนึ่งในนั้นจะมีฉันคงอยู่เพื่อว่าเธอยังไม่รู้ some part of you still right in me.
เธออาจลืมมันไปนานแต่ว่าฉันยังคงจำทุกเรื่องราววันเวลาที่ไม่ย้อนคืนกลับ But it feels just like some part of you still วนอยู่ในนี้ Just like a chemical ตอนที่เรา fell in love ส่วนหนึ่งของเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ตอนที่เราสัญญาที่จะอยู่ด้วยกัน Just like a chemical ตอนที่เรา fell in love ส่วนหนึ่งของเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉันแม้วันนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เอออยู่ตรงนั้นเธอสบายดีไหม อยู่ตรงนี้ฉันยังไม่มีใคร ยังอยากให้รู้ว่าฉันเป็นห่วงให้เธอสบายดีฉันเองก็พอใจตอนนี้ไม่มีเธอ แต่ความทรงจำดีๆยังวนกลับมาทุกๆที และฉันยัง reminisce ตลอดเวลาที่เราเคยมี เธอยังอยู่ในใจเสมอ ตอนฉันเจอ mental breakdown เธอยังอยู่ในเธอเสมอ And you're my chemical right now And I just wanna tell you that I really miss you so I follow the path that you will go.
Just like a chemical ตอนที่เรา fell in love ส่วนหนึ่งของเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ตอนที่เราสัญญาที่จะอยู่ด้วยกัน Just like a chemical ตอนที่เรา fell in love ส่วนหนึ่งของเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉันแม้วันนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน You're my chemical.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  Chemical, my baby. You're my chemical. You're my chemical. Just like a chemical ตอนที่เรา fell in love ส่วนหนึ่งของเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ตอนที่เราสัญญาที่จะอยู่ด้วยกัน Just like a chemical ตอนที่เรา fell in love ส่วนหนึ่งของเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉันแม้วันนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วย